ย ว้าย โอ้หนีเร็วพวกเราหนีเร็ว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  ว่าแล้วนะแม่มด ก็ พวกเขาต้องสาปให้เป็นหินให้หมดเลย เอาละนะ เห็นไหมเพราะพวกเจ้าไม่ยอมเชื่อฟังข้าเป็นบริวารของข้าพวกเจ้าต้องเป็นหินแบบนี้ละ พวกเราไปละ โอ้ดีใจจังเลยไม่ยอมเป็นบริวารของข้า <laughs> หลายวันผ่านไปเป็นปีเป็นเดือน เดือนแล้วเดือนเล่า สัตว์เหล่านี้ก็เป็นหินอยู่แบบนี้ จนอยู่มาวันหนึ่ง มีแม่ มีนางฟ้ากลุ่มหนึ่งเป็นนางฟ้าที่ใจดี ลงมาจากสวรรค์ ก็เดินไปที่บริเวณ สวนธรรมชาติแห่งนี้เอ๊ะ ป่าแห่งนี้ก็สวยจังเลยเนาะมีดอกไม้ต้นไม้สวยเต็มไปหมดน่าอยู่ แต่แปลกใจนะ ทำไมป่าแห่งนี้ ถึงมีก้อนหินเยอะแยะไปหมดเลย พวกเราลองไปดูซิ ลองใช้ คาถาเสกดูซิ ว่าทำไมก้อนหินมันเยอะแยะไปหมดเลย โอ้ ที่แท้ก้อนหินเหล่านี้ก็คือพวกสัตว์นั่นเอง น่าสงสารจังเราพวกเราต้องไปช่วยเขาแล้วล่ะ โอ้ อุ๊ยอุ๊ย หลังจากที่นางฟ้าเสกแล้ว ก้อนหินก็กลายเป็นสัตว์เหมือนเดิมพวกสัตว์ต่างดีใจ เข้าไปหานางฟ้า แล้วขอบคุณนางฟ้า ผู้ใจดี นางฟ้าบอกว่าไม่เป็นไรหรอกพวกเจ้าเป็นสัตว์ที่น่ารัก มีความสามัคคีไม่ยอมเป็นบริวารของแม่มดใจร้ายก็ดีแล้ว ขอให้พวกเจ้าเนี่ยอยู่ในป่าแห่งนี้อย่างมีความสุขนะ เราเนี่ยไปก่อนนะโชคดีวันหลังเราจะมาหาพวกท่านใหม่ บายบาย แล้วนางฟ้าก็กลับสู่สวรรค์ พวกสัตว์ทั้งหลาย อยู่อย่างในป่ายังมีความสุข